สวัสดีค่ะ โหแจ็คกี้
เนี่ยเดี๋ยวทริปหน้าเนี่ยเราจะไปช้อปปิ้งกันสักสองสามแสนนะเธอเตรียมเงินไว้ด้วยล่ะ
ตอนเนี้ยฉันช็อกมากเลยนะแม่ฉันอะขอตังค์อะก็ไม่ให้ฉันอะฉันจะทำยังไงดีอะฉันไม่มีแบบไม่มีตังค์ไปกับพวกเธอแน่ๆอะ
นี่ถ้าเธอไม่ไปอดไปทริปเนี้ยฉันบอกไว้เลยนะจ๊ะว่าไมเคิลน่ะดิเชกหัวเธอออกจากการเป็นแฟนแน่ๆเลย
แล้วฉันจะทำยังไงดีล่ะแม่ฉันอะไม่ให้ฉันเลยนะ
ไม่ให้อ่ะเธอก็ขโมยเงินแม่มาสิเธอบอกว่าแม่เธอรวยเงินเยอะไม่ใช่หรอ
ขโมยอะมันจะดีเหรอแจ็คกี้
อ่ะเลือกเอาละกันว่าเธอจะมีเงินไปช้อปปิ้งหรือถูกไมเคิลทิ้งนี่พวกเนี้ยต้อง confirm แล้วนะถ้าช้าเนี่ยฉันบอกเลยว่าฉันเนี่ยจะยุให้ไมเคิลเลิกกับเธอแค่นี้แหละหาเงินมาให้ได้ด้วยกันละสองสามแสนน่ะ
อะไรของแจ็คกี้เนี่ยแล้วเราจะทำยังไงดีอะ โอ้ย โอ้
อ้าย ดูสิลูกเนี่ยกินแล้วก็ไม่เก็บเนี่ย ต้องมาคอยเก็บให้ตลอดเลยนะเด็กคนนี้เนี่ย อ่ะโทรศัพท์มา สวัสดีค่ะอ๋อเซ็นเอกสารประกันเหรอคะ
ใช่ครับเดี๋ยวกรุณารบกวนคุณโสภานะครับเตรียมเอกสารมาให้เรียบร้อยแล้วก็เอามาเซ็นที่สำนักงานประกันนะครับ
อ๋อได้ค่ะงั้นเดี๋ยวจะให้ลูกสาวเอาไปให้นะคะ
ได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ให้ลูกเอาไปส่งให้แล้วลูกจะยอมไปไหมเนี่ยแล้วชิคกี้พายเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วก็ยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยลูกคนนี้ มีลูกสาวกับเขาทั้งคนก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เอ้าแม่
อ้าวชิคกี้พายมาแล้วเหรอลูก
บ่นอะไรอ่ะแม่
เออก็เนี่ยเมื่อกี้ประกันเขาโทรมาให้เอาเอกสารไปส่งให้หน่อยหนูไปให้แม่หน่อยสิลูก
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแม่หนูอ่ะร้อนขอกินอะไรก่อน
แต่เขาบอกให้ไปตอนนี้เลยนะลูก
แม่งานอ่ะไปหยิบแก้วให้หนูก่อนสิหนูอ่ะหิวน้ำจะตาย
ได้ค่ะลูก กินน้ำเสร็จลูกต้องไปนะ
โอเคโอเคประกงประกันอะไรอ่ะสงสัยแม่จะไปติดหนี้เขาอีกละสิ แล้วเนี่ยแม่เมื่อไหร่จะย้ายเข้าไปอยู่บ้านใหญ่ๆสักทีอ่ะอยู่แต่ห้องเช่าแบบนี้หนูอายเขานะแม่
โหก็ตอนนี้เรายังมีเงินไม่มากพอนี่ลูกก็อยู่ห้องนี้ไปก่อนมันก็อยู่ได้เนี่ยรีบกินแล้วก็รีบเอาเอกสารไปส่งได้แล้วเนี่ยเขาจะรอนาน
นี่ลูกนะคะ มองหน้าหนูแล้วก็มองปากหนูนะคะนี่ลูกของแม่ไม่ใช่ขี้ข้า
โอ้ยลูกก็เนี่ยแม่ไม่ค่อยสบายไปไม่ไหวก็ไปให้หน่อยแป๊บเดียวไม่ได้หรอ
แม่ นี่แม่จะใช้อะไรหนูหนักหนาเนี่ย นี่มันหน้าที่ของแม่ แม่ก็ทำไปสิไม่ใช่ธุระอะไรของหนู
อ๋อ Chickypie เดี๋ยวสิลูก ชิคกี้พาย
หนูจะพักแล้วแม่ รบกวนหนู
Chickypie เดี๋ยวสิลูก Chickypie
แม่จะต้องซ่อนทองไว้ในห้องแน่ๆ
โอ้ย ลูกสาวเนี่ยใช้อะไรไม่ค่อยได้เลยเนี่ยสงสัยต้องไปคนเดียวนั่นแหละเฮ้ย
เฮ้ย อันนี้มันที่ดินของแม่นี่ เสร็จฉันแน่ แม่จะต้องเก็บไว้ที่ไหนอีกสักแห่งแน่ๆ ในเมื่อแม่ไม่อยู่ เราจะขนทั้งหมดเลย มีแต่ยาทำไมกินแล้วไม่ตายไปสักทีนะ ในเมื่อเราขนตรงนี้ก่อน เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยอะ ที่สุดท้าย โอ้ยไม่มีอะไรเลยอะ แสดงว่าเราอะยังเหลือชั้นบน มีแต่ทอง เอาทองแม่ไปขาย แล้วเอาที่ดินไปจำนำ
อะ ลูกอยู่ไหนเนี่ย ชิคกี้พาย
หนูอยู่นี่
ชิคกี้พายแม่ซื้อกับข้าวมาเยอะแยะเลยเนี่ยลูกเอาไปใส่จานสิ
หนูไม่ว่างอ่ะหนูแชทกับเพื่อนอยู่แม่เตะให้กินหน่อยดิ
ลูกคนนี้นี่ใช้อะไรไม่ได้เลยเนี่ย
แม่อย่าบ่นมากได้ไหมเนี่ยมันหน้าที่ของแม่ ทำกับข้าวซื้อกับข้าวเตะกับข้าวให้ลูกเนี่ยมันยากมากหือนี่
ใช้อะไรก็ไม่ได้อะไรอะไรก็ต้องให้แม่ทำให้หมดเด็กคนนี้นี่นะ
นี่แม่หนูว่าจะแชทกับผู้ชายแม่พูดเสียงดังอ่ะหนูอ่ะไม่มีสมาธินี่แม่จะหาเรื่องหนูไปถึงไหนเนี่ย
แม่เจ็บนะลูกเบาๆก็ได้นี่
แม่ก็อย่าบ่นเยอะสิไหนล่ะอันไหนของหนูเตะเลยเตะเตะเตะ
เนี่ยของโปรดหนูเลยนะแม่อุตส่าห์ซื้อมาให้เนี่ยอ่านี่ของลูก
โอเคเสร็จแล้วแม่ไปเลยหนูจะกินละ
อ่าจ้าจ้า
เฮ้ย อะไรเนี่ยคนแก่ น่าเบื่อเฮ้ยมีแม่แบบนี้นะ ไม่มีอ่ะจะดีกว่า
เอ๊ะ ชิคChickypie แม่เอา โฉนดที่ดินไว้ตรงนี้หนูเห็นไหม
เออไม่เห็นทำไมอ่ะแม่
เนี่ยก็มันหายไปอ่ะ แม่ว่าต้องมีคนเอาไปแน่ๆหนูใช่ไหมที่เอาไปอ่ะชิคกี้พาย
อย่ามาปรักปรำหนูนะหนูไม่ได้ขี้ขโมย
ก็เนี่ยห้องเนี้ยมีแค่แม่กับหนูที่อยู่ถ้าแม่ไม่ได้เอาไปก็ต้องเป็นหนูนั่นแหละ
อยู่ด้วย
แม่ก็แค่ถามเองอะลูก ใครมากันนะ
แม่อยู่ตรงนั้นนั่นแหละแล้วห้ามพูดหนูอาจจะไปเปิดประตูเอง
จ้า
สวัสดีจ้าชิคกี้พาย
นี่ทำมาทำไมอ่ะ
ก็ฉันน่ะก็มาตามทวงเงินของฉันไง
แม่
อ้าว
ออกไปก่อนได้ไหมเพื่อนหนูมา
คุณแม่คะไม่ต้องออกไปหรอกค่ะคุณแม่เนี่ยจะได้รู้ว่าลูกสาวของคุณแม่เนี่ยเอาที่ดินของแม่เนี่ยไปจำนองกับหนูและตอนเนี้ยก็ยังไม่ได้ใช้ดอกใช้ต้นอะไรเลยนะคะหนูก็เลยมาตามมาทวงหนี้ค่ะ
นี่เธอ เออนั่งลงก่อน
ชิคกี้พายในหนูบอกว่าหนูไม่ได้เอาไปไงนี่หนูโกหกแม่เหรอ
จ่ายมาเดี๋ยวนี้นะถ้าไม่จ่ายอ่ะ เธอก็จะรู้ใช่ไหม ว่าลูกน้องของฉันน่ะจะทำอะไรกับเธอ
เออนี่เธอคุณแจ็คกี้เธอออกไปก่อนได้ไหมอะ
ไม่จ้ะถ้าฉันไม่ได้เงินวันนี้วันนี้ ฉันน่ะก็จะไม่ไปไหนทั้งนั้น
หนูชิคกี้พายติดหนี้หนูเท่าไหร่เหรอลูกเดี๋ยวแม่จ่ายให้ส่วนหนึ่งก่อนก็ได้
ห้าแสนค่ะนี่แค่ต้น
ห้าแสนเลยเหรองั้นแม่ขอจ่ายแค่ดอกเบี้ยก่อนได้ไหม
คุณแม่จะจ่ายเท่าไหร่เหรอคะ
เออแม่พอมีอยู่สองสามหมื่นนะลูกได้ไหม
โอ๊ยสองสามหมื่นแค่นี้มันไม่พอทานพอใช้อะไรหรอคะแม่แต่ก็โอนมาก่อนแล้วกันค่ะแล้วหนูอ่ะจะอนุโลมผ่อนปลนให้ และถ้ายังไม่มีเงินมาจ่ายหนูอีกอ่ะ หนูจะยึดบ้านหลังนี้
ได้จ้ะเดี๋ยวแม่จะโอนให้เดี๋ยวนี้ละจ้ะ
ทีหลังน่ะทำอะไรเนี่ยก็ระวังตัวไว้ด้วยนะ สวัสดีค่ะแม่
จ้า นี่ชิคกี้พายหนูเอาเงินไปทำอะไรตั้งห้าหกแสนเนี่ย บอกแม่เดี๋ยวนี้
หนูจะไปทำอะไรก็เรื่องของหนูไหมแม่
แล้วเงินอยู่ไหนเอาเงินมาให้แม่เลยส่วนหนึ่งเดี๋ยวนี้เลย
แล้วแม่เห็นว่าหนูมีไหมล่ะ
นี่เราเนี่ยทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ยเอาเงินไปให้ผู้ชายหมดใช่ไหม
แม่หนูใช่ไหม
โอ๊ย โอ๊ยชิคกี้พายทำไมต้องรุนแรงขนาดนี้
แม่อย่ายุ่งกับหนู ตายไปอ่ะก็ยิ่งดี ฉันอ่ะจะได้สมบัติทั้งหมด เออเดี๋ยวไม่กี่วันเนี่ยหนูอ่ะจะบินไปต่างประเทศกับเพื่อนนะ
อ้าวแต่แม่เจ็บอยู่นะลูกจะทิ้งให้แม่อยู่คนเดียวเหรอ
แม่ก็ดูแลตัวเองได้นี่แม่ก็เดินได้แล้วนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คือตอนนี้ทางประกันของเราได้รับเคลมมาว่าคุณได้รับประสบอุบัติเหตุเดี๋ยวทางเราจะทำเงินชดเชยให้นะครับ ให้คุณโสภาสองแสนบาทนะครับ
อ๋อสองแสนเลยเหรอคะ
คุณโสภากรุณาเตรียมเอกสารแล้วก็มารับเงินประกันได้ที่สำนักงานประกันนะครับ
ค่ะ
เออแม่ ประกันอ่ะเขาให้ไปรับเมื่อไหร่
อ๋อก็เข้าไปได้เลยลูกเอกสารพร้อมก็เข้าไปเอา
อ๋องั้นนะเอาอย่างนี้ละกันแม่ยังเจ็บอยู่หนูอ่ะจะได้ไปเดินเอกสารให้งั้นอ่ะแม่ก็เตรียมเอกสารให้หนู
ได้จ้ะลูก
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะ
จ้า
เออแม่ไปนอนเลยไหมหนูอ่ะจะได้พาแม่ไปนอนด้วย
จ้า
นี่ประกันของแม่ มันดีขนาดนี้เลยเหรอนี่แค่ประประสบอุบัติเหตุนะได้ตั้งสองแสน แต่ถ้าตายไป คงได้เป็นล้านล้านนั่นแหละ โหยแม่หนูขอโทษนะที่ทำกับแม่
ไม่เป็นไรหรอกลูกแม่ไม่โกรธหรอก
เอาอย่างนี้นะแม่ แม่อยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวหนูอ่ะไปทำกับข้าวให้แม่ก่อน เดี๋ยวเสร็จแล้วหนูเรียกนะ
จ้า
ยาเนี่ย ถ้ากินไป รับรองไม่ถึงพรุ่งนี้หรอก แม่จ๋า
จ้าลูก
เสร็จแล้วค่ะแม่ไป
จ้า
ค่อยๆเดินนะคะคุณแม่ เออแม่แล้วเอกสารทั้งหมดอ่ะแม่เตรียมให้หนูหรือยัง
เตรียมแล้วอยู่ในตู้นั่นน่ะลูกเซ็นหมดแล้ว
เซ็นหมดแล้วทุกอย่างใช่ไหม
ใช่จ้า
แม่เซ็นเผื่อไว้ด้วยก็ดีนะเพราะว่าเวลาแม่ไม่สบายอ่ะแม่ จะได้ ไม่ต้องลำบากโอเคแม่นั่งตรงนี้ก่อน
จ้า
ค่อยๆนะคะคุณแม่ โอเค ไข่เจียวกับผัดค่ะ
จ้า
แม่กินเยอะๆสิคะ
จ้า
อร่อยไหมแม่
อร่อยลูกแม่น่ะดีใจมากเลยนะที่ลูกน่ะกลับมาดูแลแม่เป็นเด็กดีอีกครั้งเนี่ย
ถ้าแม่ให้อภัยหนูแบบนี้อ่ะ ก็ดีแล้วล่ะแต่แม่กินเยอะๆสิคะหุยกับข้าวหนูไม่อร่อยหรอ
จ้า อร่อยจ้าฝีมือหนูอร่อยที่สุด
งั้นน่ะหนูป้อนค่ะแม่ถ้าแม่ตายไปอ่ะหนูอ่ะอาจจะไม่ได้ป้อนแม่แล้วก็ได้นะคะ ใช่ค่ะแม่ต้องกินแบบนี้ เออแม่ กินหมดแล้วอ่ะไม่ต้องเก็บจานก็ได้นะเดี๋ยวหนูขอไป ทำธุระแป๊บนึง <laughs> เซ็นเรียบร้อยอย่างที่แม่พูดจริงๆด้วย พรุ่งนี้ Chickypie จะได้กลายเป็นเศรษฐีนีแล้ว เนี่ยถ้าแม่ไม่ตายอ่ะเงินเป็นล้านล้านแบบนี้คงไม่ตกอยู่ในเงื้อมมือของชิคกี้พายหรอก <laughs> ไม่คิดเลยว่าชีวิตเนี่ย แล้ว ทำไมเราเราแน่นอกแบบเนี้ย เงินฉัน